สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิปของอาจารย์นี้นะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือชื่อช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจน ก็ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์หรือชอบความรู้ต่างๆที่อาจารย์ได้เผยแพร่ครับ ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูฮวงจุ้ยออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยหรือออกแบบออฟฟิศตามหลักฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ หรือวางแผนธุรกิจให้กับท่านนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคนนะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อกระตุ้นความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดวิชาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็นสามภาคหลักใหญ่ๆนะครับ ชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคน ชะตาฟ้า เมื่อดวงเราดีหรือเรารู้จังหวะโอกาสของดวงชะตาที่ดีนะครับ เราต้องรีบไขว่คว้า หรือวางแผนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อชะตาฟ้าเราดีแล้วนะครับ หรือดวงชะตาเราดี ชะตาดินก็คือฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของเราเป็นตัวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาให้เราก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างรวดเร็ว สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ เมื่อดวงชะตาเราดีฮวงจุ้ยดีแต่เราเราต้องมีความขยันมานะอดทนภาคเพียรมุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ แล้วความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลกสำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูพื้นที่จริงนะครับ ก็สามารถใช้บริการนี้ได้นะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็จะมีการตรวจวิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะครับ คือดูว่ามุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่เป็นมุมกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ที่มาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับ หรือท่านใดที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับ ปีนี้อาจารย์ก็จะตรวจให้ว่าปีนี้ตกทิศอสูรประจำปีหรือไม่ในการเหมาะสมกับการที่จะก่อสร้างบ้านหรือออฟฟิศหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่มเติมด้วยการดูดวงชะตาให้นะครับว่า หาตำแหน่ง เฉพาะบุคคลนะครับว่ามุมตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ at sign ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ at sign L O G O แปดแปดแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจดูฮวงจุ้ยที่ อ้างอิงจากดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ อ่าวันนี้เรานะครับเรามา ดูรับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็มีลูกศิษย์หลายคนส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนนะครับ ตรวจแปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศนะครับ ที่กำลังจะก่อสร้างหรือก่อสร้างไปแล้วนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะตรวจก็คือชัยภูมิตีรี่ภายใน ว่ามีลานเหม่งตึงที่ดีไหมจุดไท่จี่ที่ดีไหมจุดประทางของบ้านดีไหมนะครับ ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่ของภายในบ้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแปลนบ้านนี้จะเป็นอย่างไร อ่าเรามาดูแปลนบ้านกันนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกศิษย์อีกครั้งนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ช่วยตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ที่ไม่ผูกกับองศา และก็ดวงชะตานะครับ วันนี้เราก็มาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันนี้มีทิศให้นะครับ ด้านนี้ก็คือทิศเหนือนะครับ ด้านนี้คือทิศใต้ หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ หลังบ้านทิศตะวันตกก็ถือว่าดีนะครับ อ่า เรา มาดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ มีลานหนึ่งตึงโล่งนะครับ ถือว่าดีนะครับ สเต็ปที่หนึ่งนะครับ ต่อมาขึ้นขั้นบันได หนึ่ง สอง สาม บันไดขั้นที่ถือว่าดีนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ มีชานพักถือว่าดีนะครับ เป็นลานหนึ่งตึงย่อยอีกทีนะครับ ที่จะดึง กระแสชี่โชคลาภนะครับ ไหลเข้าสู่ตัวบ้านของท่านนะครับ สิ่งที่ควรระมัดระวังคือบริเวณประตูทางเข้านี้ ไม่ควรที่จะมีสิ่งของกีดขวางนะครับ เพื่อ ไม่ให้เป็นการกีดขวางกระแสชี่โชคลาภมงคลนะครับ ที่ไหลเข้าสู่ตัวบ้านของเรานะครับ อพอเปิดเข้ามานะครับ เป็นโซนรับแขกนะครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ เดินมาตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ พอเดินเข้ามาตรงนี้ควรจะเป็นผนังทึบนะครับ กั้นห้องครัวแยกนะครับ ไม่ควรที่จะทะลุไปเห็นห้องครัวนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนสีก่อนดีกว่า นี่ก็เป็นผนังทึบตรงบริเวณนี้นะครับ เปิดประตูเข้ามาเจอผนังทึบนะครับ เดินไปนะครับ เป็น เขียนว่าหน้าต่างเฉลียง ห้องน้ำ น่าจะอยู่บริเวณนี้ แล้วเรามาดูห้องนอนก่อนนะครับ เดินมาห้องนอนสองนะครับ เปิดประตูมา เจอเตียงนอนนะครับ หัวเตียงผนังทึบนะครับ บริเวณนี้นะครับ ทะแยงกับประตูถือว่าโอเคนะครับ เตียงนอนสอง ต่อไปเดินกลับมานะครับ เตียงนอนหนึ่งนะครับ เตียงนอนทะแยงนะครับ ผนังทึบ ถือว่าดีนะครับ อ่า ต่อไปห้องทำงานเดินเข้ามานะครับ โต๊ะทำงาน เก้าอี้ ด้านหลังเก้าอี้เป็นผนังทึบนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ห้องนอนหนึ่งก็โอเค หลักๆคือห้องนอนกับห้องทำงานถือว่าโอเคนะครับ อ่า เรามาดูนะครับ ห้องนอนหนึ่งมีห้องน้ำในตัวนะครับ แต่สิ่งที่ ควรสังเกตนะครับ คือบริเวณเหลี่ยมมุมตรงนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับสำหรับห้องนอนหนึ่งนะครับ คือเป็นเหลี่ยมมุมทิ่มแทงกับคนที่นอน อาศัยอยู่ในห้องนี้นะครับ จะทำให้มีการเจ็บป่วยได้นะครับ ควรที่จะ จัดวางตำแหน่งเตียงใหม่นะครับ เพื่อหลบ เหลี่ยมมุมของห้องนะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ ห้องนอนหนึ่งนะครับ อ่า เรามาเดินนะครับ เดินมาเจอครัวนะครับ ประตูหลังบ้านน่าจะอยู่ตรงนี้ เดินออกหลังบ้านนะครับ อ่า สิ่งที่ควรระวังนะครับ ในการออกแบบแปลนบ้านนะครับ หลังนี้นะครับ คือ ตำแหน่งประธานบ้านนะครับ เสียหายนะครับ ประธานบ้านเสียแล้วเป็นอย่างไรนะครับ จะเกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับ ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องควรระวังนะครับ และแปลนบ้านหลังนี้นะครับ ตำแหน่งห้องน้ำนะครับ ตกตำแหน่งเสียนะครับ ของประธานบ้านนะครับ ควรที่จะออกแบบหลีกเลี่ยงนะครับตำแหน่งห้องน้ำไปอยู่ตำแหน่ง โซนข้างบ้านแทนนะครับ ลองย้ายตัวตำแหน่งห้องน้ำนี้นะครับ บริเวณห้องน้ำนี้ผนังห้องน้ำควรเป็นผนังทึบนะครับ ตำแหน่งประธานบ้านควรเป็นผนังทึบไม่ควรที่จะเป็นบันได ประตูหลังบ้านหน้าต่าง ห้องน้ำนะครับห้องครัวควรหลีกเลี่ยงนะครับ อย่างห้องครัวนี้ถ้าเดินเข้าทางนี้นะครับประตูหลังบ้านควรอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ควรออกมาด้านข้างนี้นะครับ ก็นี้เป็นการววิเคราะห์แปลนเบื้องต้นนะครับในการออกแบบ ตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับก็มีตำแหน่งเสียอยู่จุดหนึ่งแต่เป็นจุดใหญ่นะครับคือตำแหน่งประธานบ้านเสียนะครับก็ ลองปรับปรุงแปลนใหม่ดูนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ